สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
TT Auto Speed on Tour นะครับผมตอนนี้เรามาถึงกันที่จังหวัดอำนาจเจริญแล้วครับผม
อำนาจเจริญ ร้านนี้เป็นร้านหนึ่งที่ใหญ่มากเลยนะ
เป็นร้านที่ดูดีเลยอ่ะ
ผมชอบมากเลยเพราะว่าร้านนี้เป็นสัดเป็นส่วนนะครับที่รับรองลูกค้าผมชอบมากเลยแล้วร้านนี้แบบว่าทำหลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะครับที่นี่ครับเขาจะเน้นหนักไปเรื่องของการทำช่วงล่างนะครับมีแม็กโช้คโอ้เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าแยะเลย
ใช่ ที่สำคัญเลยนะเมื่อกี้ที่ผมได้สอบถามกับทางพี่เจริญนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของร้านนี้นะฮะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นตัวแทนนะครับของเดนโซแล้วได้รับรางวัลนะเป็นแชมป์เลย Skill Contest อันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ
เยี่ยมว่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนที่แบบว่าดูเรื่องของยางนะครับกระจังหน้านะครับใบปัดน้ำฝนนะครับมีพรมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันโซนนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของช่างแล้วก็จะมีลู่จอดรถเนี่ยโอ้โหกว้างขวางมากเลยนี่รองรับรถนี่ถ้าเอามารถมาเต็มๆนี่จอดได้แบบ 20-30 คันเลยนะ
ครับ ใช่
ฮะอันนี้เป็นโซนของรับรองลูกค้านะเจ๋งมากเลยนี่แบบว่าธรรมชาติสุดๆไปเลย แล้วก็ที่สำคัญนี่คือเป็นตัวแทนจำหน่ายฟิล์มลามิน่านะครับเวลาเราจะติดฟิล์มนะเราต้องมีห้องแบบนี้เลยเขาเรียกเป็นห้องปลอดฝุ่นนะครับห้องแบบมาตรฐานเลยนะก่อนที่จะติดตั้งฟิล์มมาเลือกฟิล์มดูก่อนนะครับก็ตัดฟิล์มแล้วก็ติดตั้งในห้องนี้ได้เลยนะครับถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่มีมาตรฐานที่ดีมากเลยนะ
โอ้โห โอ้โหเชื่อมั่นได้ครับนะฮะก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะฮะที่อยู่ในจังหวัดอำนาจเจริญหรือว่าละแวกใกล้เคียงนะครับผมก็ฝากร้านไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับร้าน
อำนาจเจริญ
TN Auto Car นะครับผมตั้งอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองร้านนี้เปิดวันไหนบ้างครับ
ครับ เปิดนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นหยุดวันเดียวคือวันอาทิตย์นะฮะก็เข้ามาใช้บริการที่นี่ได้เลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับและที่สำคัญนะครับร้านนี้นะฮะมีผลิตภัณฑ์นะครับของ TT Auto Speed นะครับไม่ว่าจะเป็นหลอด GPNE นะฮะรวมถึงเกจวัด OBD2 ที่หลายๆคนถามหาถึงนะฮะถ้าอยากจะได้ช่างที่มีประสบการณ์นะครับมีความเป็น professional ในการติดตั้งให้ก็อย่าลืมนะครับผมเลือกร้าน TN อำนาจเจริญด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ